สวัสดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะจะมาอัปเดตเกี่ยวกับลิปสติกตัวใหม่นะคะ ฉลองครบรอบ 20 ปีของ NARS นะคะ คือฟรองซัวส์ นาร์เนี่ยนะคะเขาก่อตั้งแบรนด์ขึ้นมาตั้งแต่ปี 1994 นะคะ จนปัจจุบันนี้คือปี 2014 เนี่ยก็คือเหมือนครบรอบ 20 ปี แต่ว่าเหมือนกับว่าทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาของเขาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ ในปีแรกที่เขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเขา ผลิตลิปสติกขึ้นมา 12 สีเฉดสีนะคะ ซึ่งตอนนั้นได้รับการตอบรับที่แบบถล่มทลายมาก เขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นเมื่อต้องฉลองครบรอบ 20 ปี เขาก็เลยทำลิปสติกค่ะ ออกมาทั้งหมด 40 เฉดสีนะคะ โดยที่ 30 เฉดเนี่ยเป็นเฉดปกตินะคะ แต่ว่า 10 เฉดเนี่ยเป็นเฉดเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็น limited นะคะ โดยที่เขาก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาก็จะมี กล่อง limited พิเศษเนี่ยที่ 10 เฉดแล้วก็รวมกับยาทาเล็บด้วยนะคะ แล้วก็มีขายเฉพาะที่ในแต่ละประเทศนะคะ ก็จะไม่ได้มีขายทั่วๆไป แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะจะมาดูถึง ลิปตัวใหม่นะคะ NARS Audacious Lipstick Collection นะคะ เข้ามาในลักษณะเป็นแพ็กเกจสีดำแบบนี้คือคอนเซปต์ของ NARS เนี่ยเขาทุกอย่างเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้เก๋ตรงที่ว่าลักษณะเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนปลอกกระสุนนะคะ ก็คือ พอใส่ลงไปเนี่ยเขาจะมีกลไก ของแม่เหล็กค่ะ เขย่ายังไงก็ไม่หลุด คือมันจะไม่มีการที่แบบว่าหลุดอยู่ในกระเป๋าของคุณได้นะคะ แล้วก็แบบเดี๋ยวลองดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็พออย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ย ดูด <laughs> นึกว่าจะไม่ดูด ก็คือเหมือนกับว่า ทำออกมาให้มันดูคลาสสิก ดูแบบเลอค่า ดูเหมือนกับว่า จะอยู่ไปได้อีกยาวนานมากนะคะ ก็เลยใช้กลไกของแม่เหล็กเนี่ยเอามาทำให้เหมือนเป็นปลอกกระสุนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเขามีทั้งหมด 40 เฉด แต่ว่ามดได้มาเนี่ยมีได้มาแค่ 8 เฉดสีค่ะ ซึ่งแต่ละเฉดสีเนี่ยเขาใช้ชื่อของผู้หญิงค่ะ สุภาพสตรีที่มีอิทธิพลต่อชีวิตในการทำงานมาตลอด 20 ปีของฟรองซัวนานะคะ เขาใช้ชื่อผู้หญิงเหล่านั้น มาเป็นชื่อของลิปสติกนะคะ โดยที่จะบอกว่าโทนสีแดงเนี่ย มีเยอะสุดเลย ซึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยควรที่จะเหมือนกระโดดก้าวข้ามมาควรกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะลองลิปสติกสีโทนสดมากๆหรือสีแดงไม่กล้าทาจริงๆเนี่ย ลิปสติกทุกสีนะคะมันมีเอกลักษณ์มันมีความพิเศษนะเวลาเราทาออกมาเนี่ยมันจะได้บุคลิกต่างๆออกมามากมายนะคะ ก็ ทำให้เฉดสีแดงเนี่ยมีเยอะที่สุด แต่มันจะเป็นแดงแบบแดงอมม่วง แดงอมชมพู แดงอมส้ม แดงแบบแดงคือแบบว่าไล่เฉดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้หญิงสามารถเลือกเฉดสีสีแดงที่เหมาะกับตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวมดจะทาให้ดูว่า เนื้อจะบอกว่าเนื้อเขาสุดยอดมาก คือมดกล้าพูดนะว่าเอาง่ายๆ10 ปีที่ผ่านมาประมาณ9 ปีดีค่ะ ที่มดแบบ เริ่มสนใจเครื่องสำอางเขียนบล็อกขึ้นมานะคะ แล้วก็อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางมาตลอดเนี่ย NARS คือ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางอยู่ในกลุ่มแรกของมดนะคะ อยู่ในปีแรกเลยอะที่มดซื้อใช้และสะสมมาตลอดนะคะ NARS อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วมดจะพูดเลยว่าลิปสติกรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของ NARS นะมดว่าเพราะว่า เนื้อเขาค่ะ เราต้องทำให้ดูนะคะ คือมันเนียนมันแน่น สีมันแน่นมันเนียนแล้วก็มันนุ่มนะคะ มันเป็นเนื้อซาตินที่แบบจะเป็นเนื้อ matte นะเวลาที่ทาลงมาที่ปากนะคะ มันจะได้ลุคที่เป็นเนื้อ matte ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็น matte แบบที่มันดูเหมือนมีกำมะหยี่เหมือนดูมีความนุ่มๆรึบๆเลื่อมเลื่อมเลื่อมเบาๆอยู่นะคะ แล้วก็ติดทนมากๆ8สีทั้งหมดที่มดได้มานะคะ ถ้าถามว่าชอบสีไหน มดก็จะมี จริงๆมดมีชอบ5สีนี้ค่ะ ลองดู มันเป็น5เฉดสีที่แบบมีโทนแดงนะ แดงแบบชัดๆเลย แล้วก็มีแดงส้ม มีโทนม่วงที่เก๋มาก แล้วก็มีโทนนูดแล้วก็มีโทนชมพู คือมันเป็น5เฉดที่มดแบบคือผู้หญิงเราค่ะ ถ้าจะมีลิปสติกสักหน่อยๆ <laughs> ซึ่งจริงๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะ ผู้หญิงเรามันมีเยอะกว่านั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าเราจะเลือกเฉดสีค่ะ เราก็ควรจะมีเหล่านี้ เราสามารถเอามาประยุกต์หรือเอามา match กันได้นะคะ เป็นการ mix เดี๋ยวมดจะทาสีที่มดชอบนะ เป็นสีวาเนสซ่านะคะ เป็นสุภาพสตรีชื่อวาเนสซ่าที่มาเป็นตัวแทนของสีนี้ ก็สำหรับสีวาเนสซ่านะคะ มันเป็นสีโทนเหมือน นูดชมพู อมชมพู แล้วก็อมแบบน้ำตาลหน่อยๆค่ะ มันเป็นสีเหมือนกลีบกุหลาบที่มันดูนุ่มๆมากๆเลย มันเป็น everyday look ได้เลย คือหยิบทาเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงที่ดูแบบว่า สุภาพ เรียบร้อย คือมันได้ลุคแบบนั้นนะคะ เป็นผู้หญิงที่ดูนุ่มๆอ่ะมดว่า มาต่อที่สีแดงลิต้านะคะ หลายคนบอกว่าทาลิปสติกสีแดงทายากใช่ป่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่า เฮ้ย เราไม่รู้จะกำหนดขอบเขตยังไงดีนะคะ ก็คืออย่างนี้เลย ชัดปะสุดยอดอ่ะ แล้วเวลาผู้หญิงเราทาสีแดงนะคะ มันจะรู้สึกว่ามีพลัง คือ ลิปสติกอ่ะมันบ่งบอก อารมณ์ของผู้หญิงได้นะคะ มันทำให้บุคลิกของเราเนี่ย บางทีมันก็แปรเปลี่ยนไปตามลิปสติกสีลิปที่เราทานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลายคนทาสีแดงแล้วแบบติดฟันใช่ป่ะ นี่เลยนิ้วค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วลิปที่มันจะติดฟันเราค่ะ มันก็จะติดนิ้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือมันจะเป็นช่วงที่มันอยู่ตรงปากขอบปากข้างใน เวลาเราพูดมันอาจจะไปติดฟันให้เป็นสีแดงได้นะคะ อย่างนี้เห็นนะคะ มันก็จะไม่ติดฟันค่ะ ก็เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลจริงๆค่ะ คืออันเนี้ยดีสุดนะ <laughs> เพราะว่าถ้าแบบเราเอากระดาษหรือเอาอะไรไปเช็ดบางทีมันอาจจะไม่ได้ออกมาได้หมดนะคะ เอานิ้วเราเนี่ยค่ะ แล้วก็เช็ดๆไปนะคะ ก็โอเค ยังไงไปดูค่ะ 8 สีที่มด swatch ลงไปที่ปาก แล้วก็มันทำให้ลุคเราได้ลุคต่างๆขึ้นมา ลองดูค่ะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว ชอบสีไหนกันบ้างคะมดจะบอกว่าตัวมดนะ จริงๆ แต่ละสี 8 สีก็ได้ 8 ลุคนะ 8 ความรู้สึกทั้งที่หน้าทรงเดิมผมเหมือนเดิมและชุดเดิมนะคะ แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะคะ เราต้องการทำให้มันเป็น ชุดเดียวกันนะคะ โอเค ก็ยังไงแนะนำว่าให้ไปลองเองกันที่เคาน์เตอร์ค่ะ เพราะว่าสีปากของแต่ละคนนั้นเมื่อทาลิปสติกแล้วมันจะไม่ได้สีเดียวกันเสมอไปนะคะ ก็ต้องไปลองเองค่ะ แต่มดรับประกันว่าคุณจะต้องรู้สึกโว้ มันดีนะ นะคะ ก็มีทุกเคาน์เตอร์แล้วค่ะ NARS ที่ทุกเคาน์เตอร์ที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล เดอะมอลล์ พารากอน เอ็มโพเรียม หรือทุกที่นะคะ ที่มีเคาน์เตอร์ของ NARS ก็ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ใครถามว่า แล้วคุณจะปากแห้งไหม ในวันนั้นๆ คือมดปากไม่แห้งอะ คือไม่แห้งเลย คือเราก็ต้องเคยทาลิปสติกที่เป็นเนื้อ matte แล้วมันแห้งตกร่องถูกปะแต่เนี้ยมันไม่แห้งแล้วมันไม่ตกร่อง จะบอกว่าเฮ้ยเห็นเป็นภาพมันอาจจะไม่นั่นเป็นไงคะเมื่อกี้ คือมันไม่ได้ตกร่องอะแล้วมันก็ไม่ได้แห้งแบบแห้งกลางอะแล้วมันก็ คือมันโอเคอะอย่างหนึ่ง หลายคนแบบเอ้ยติดทนไหม จะทำไงให้เห็นดีอะ เอาเป็นว่าสมมติว่าเอาทิชชู่แล้วกันนะ แหวะเข้าไปแล้วดึงออกมาสีมันก็ติดออกมาค่ะติดออกมานะคะแต่สีที่ปากค่ะ มันก็ยังอยู่ค่ะแล้วถ้าเราไป สมมตินี่คือเนื้อหนังมังสาของหนังหน้าผู้ชายคนนั้นนะคะถ้าเราไปจุ๊บเขา มันก็ติดค่ะ มันก็ติดชัดเลยนะคะแสดงความเป็นเจ้าของได้ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่า ปากเรายังอยู่ค่ะคือมันไม่หายอะแล้วถ้าสมมุติเรารู้สึกหมั่นเคี้ยวเขาอย่างมากนะคะเราจุ๊บเขาอีกทีนึงค่ะ จุ๊บ2ครั้งแล้วนะคะครั้งที่2มันอาจจะจางไปแต่ปากเราก็ยังอยู่ค่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ อย่าเชื่อค่ะไปลองด้วยเองเพียงแต่มดอยากจะบอกแค่ว่ามดกล้าพูดว่านี่คือลิปสติกที่ดีที่สุดของ NARS เท่าที่มดเคยซื้อเคยลองเคยมีมาเขาให้มดมา8สีแต่มดจะบอกว่ามดไปซื้อเพิ่มอีก8สีแน่นอนที่มด list ไว้นะคะว่ามดชอบมดอยากเก็บไว้นะคะก็โอเควันนี้นะคะหวังว่าจะชอบกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์และหวังว่าหลายสีที่มดสวอชไว้น่าจะเป็นสีที่เพื่อนๆอยากจะไปลองนะคะค่ะก็พบกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ